พี่ถามแทนแฟนๆเลยอ่ะคุณแหลมครับ
ครับ
จะหยุดร้องเพลงเหรอ
เฮ้ย
เอ่อ
โค้ดล่ะ
อุ้ยแอร์เย็นกว่าข้างนอกเยอะเลยสวัสดีครับคุณมาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมขออนุญาตเข้าไปข้างในนะฮะ
โอ้โหสวัสดีครับ โอ้โหสวัสดีครับ โอ้ my
กราบสวัสดี
อยู่ข้างนอกเหรอ
god
ครับกราบสวัสดี
ทีมถามเอง
โอ้โหอ่ะ
ครับ
ถ่ายให้เลย
แยกก็เป็นพิธีกรเลยนะฮะ
กราบสวัสดีครับ
โอ้ ฮะเราบุกถึงถิ่นเลยนะฮะ
ทำไมคนว่า
ครับผม
ร้านกาแฟเปิดใหม่
ทำไมไม่ไปอยู่ข้างในให้ไปถือกล้องทำไม
ถ่ายถ่ายปะ
ทีมงานมันกรี๊ดยิ่งกว่ากูอีก
เดี๋ยวขออนุญาตทุกคนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม
ครับผม
มาถ่ายไอ้ดิม
พี่เจี๊ยบ มึงควรเข้าไปข้างใน
เฮ้ยขอเถอะเทปเดียวเทปเดียว
ให้น้องมาถือ ไอ้ดีม
สัมภาษณ์ไป
ขวัญใจว่างั้นเถอะ
ฮะ
คุยเลยคุยเลย
นี่เขามากินกาแฟหรือมางานบวชกันเนี่ยฮะ
ผมตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ไม่ใช่
ยอมยอม เมื่อกี้บ้านงานเนี่ยผมบอกเขาแซวกันบอกพี่มีมีงาน
เยอะแยะมากเลยนะฮะ
เออนั่นน่ะดินั่น
บ้านงาน
ใช่
น่ะดิ
ว่างั้นผม
นะฮะจริงๆไม่ใช่มีงานนะครับที่นี่มีบ่อนนะฮะ
ไม่
เฮ้ย
อยู่หลังร้านนะฮะ
ไม่ใช่ มีห้องซ้อมอยู่ข้างบน
ครับดูเลยฮะ
อ่ามาครับผมสวัสดีอย่างเป็น
เป็นยังไงบ้าง
ครับสวัสดี
ทางการ
แหลม
ครับ
นะฮะสวัสดี
สวัสดีคร
โอ้ดีใจมากที่
ครับ
ับสวัสดี
เกียร์มาครับ
อยากมานานมากเลยเขาบอ
ครับสวัสดีครับ
ดีใจมากครับ
กว่าเปิดใหม่นะฮะจริงๆแล้วจะมากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละแต่ว่าเออมันทนไม่ได้จะต้องเดินเข้ามาข้างในนี้เพราะ
ใช่ ใช่ อ่าฮะ
ยินดีครับ
เจอคนต่อแถวยาวเหลือเกิน
ใช่
ใช่ครับ
อันนี้เขากินฟรีกันใช่ไหมฮะ
อ๋อก็แจกยาวเลยครับ
ว้ายเสียตังค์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 ปะโ
ซื้อค้าขายครับผม
เสียตังค์เปิดนานแล้วยังไปเอาสูตรมาจากไหน
ถ
เอ่อคือจริงผมเนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารชอบผมขายก๋วยเตี๋ยวผมก็สนใจทดลองทำน้ำดื่ม
อ่า ครับ
ครับ
ทำอะไรของผมไปเรื่อยครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเมื่อคนมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยต้องมี
ครับ จ้ะ
เออ
น้ำดื่ม
อืม
อืม
ทีนี้ผมเองก็ช่วงนี้ก็พอจะมีเวลาที่จะได้ ให้ใจกับมันให้เวลา
ว่างอยู่ว่างอยู่ตอนนี้
พอจะมีเวลาขึ้นมาแล้ว
ใช่
ใช
เป็นตัวของตัว่เองขึ้นมาแล้วอยากจะทำสิ่งที่เราชอบแล้ว
yes yeah
ใช่แล้ว
จ้ะ
นะฮะ
ก็ได้มีเวลาที่
เออ
ดูแลกิจการก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือโกรุ่งด้วยอยู่กับครอบครัวเหมือนกลับบ้านนะครับ
อยู่กับครอบครัว ครับ
ครับ
รังสิตเนี่ยคือบ้านเกิดผมเอ๊
เจี๊ยบถามน้องหน่อยเครื่องดื่มอะไรที่สาวๆที่นี่เนี่ยถึงติดใจขนาดนี้
สบาย เออ
โอ้
จ้ะ
เออ
กาแฟเนี่ยเรามีเอ่อเอสเย็นไทยสไตล์นะครับ
ครับ
อ่าฮะ
ที่ทุกคนเอ่อเข้าใจง่าย
ครับ
นะครับแล้วก็มีลาเต้แล้วก็มีอเมริกาโน่นะฮะอันนี้เรื่องของกาแฟ
ครับ ครับ
ครับ
แต่สิ่งที่กลายเป็น signature ของร้านก็คือสตรอเบอรี่สวิง
เป็นยังไงอ่ะ
มันเกิดจากความบังเอิญนะฮะคืออย่าง
อ่าฮะ
อ่า
นี้นะฮะมีวันหนึ่งเริ่มต้นเนี่ยผมก็สต็อกของไม่ทันนึกออกใช่
จ้ะ
ครับ
ไหมฮะ
จ้ะ
อืม
เหมือนอะไรบางอย่างหมดแล้วก็เหมือนแบบผมก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนงั้นเดี๋ยวผมทำอะไรให้กิน
เออ ครับ
ผมก็ดูว่ามีอะไรอยู่เออเออข้างในบ้าง
อยู่ในข้างในบ้างที่มันเหลืออยู่
เออ
ผมก็
เออ
เออ
หิ้วสตรอเบอรี่มาแล้วก็เฮ้ยมีนมปึ้งปึ้ง
เออเออเออ
shake shake
เออเออเออ
โอเค
ปรากฏว่า
เด็ก ว้าวอร่อย
อ้าว
อร่อยขึ้นมา
ใช่
ยังไม่ได้คิดชื่อเลย
เกิดอร่อยอร่อยขึ้นมาแล้วเราจำได้เหรอว่าใส่เราเราใส่อะไรไปบ้างอะทีเดียว
เออเออ
แล้วก็ผมก็กลับมารื้อความคิดว่าผมใส่อะไรไปบ้าง
สิ่งที่มันเกิดด้วยความมั่ว ใช่
เออ
แล้วก็ตกกลางคืนผมก็มานั่ง analyze มันว่าผมทำอะไรไปบ้างแล้วก็
เออเออ
อ่า
คิดเป็นเมนูขึ้นมา
ตกผลึกว่าใช่เป็นเมนูทุกคนก็ว้าวผมก็บอกมันว่านี่คือ strawberry swing
โอ้สตรอเบอรี่สวิงมาต้องสั่งกินเฮ้ยใครปิดเพลงวะกูชอบ
โอเค อยาก อ่า ไม่ใช่ เพลงไม่เกี่ยว
เหรอฮะ
สะพานแดงซาวเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่วันหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
เออ
ก็คือว่าเอ้ยผมก็สนุกกับ strawberry swing เอ้ยมันน่าจะทำอะไรได้บ้างเป็น
จ้ะ เออ
เออ
เป็นใส่โซดา อ่าอะไรอย่างนี้
อ๋อซ่าๆ
ซ่าขึ้นมา
แล้วแล้วด้วยตัวที่มันสีแดง
หน่อย ครับ
เออ
แล้วมันมีเสียงของโซดา
เออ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 
ผมก็เรียกว่าสะพานแดงซาวเพราะบ้านอยู่สะพานแดง
บ้านเราอยู่สะพานแดง
อ๋อ มันต้องข้ามสะพานแดงมา
ใช่
อ๋อสะพานแดงซาว
ใช่
ครับ
ใช่ก็จะ
อ่าซาว
ผม
สับๆไปอะไรเงี้ยครับ อย่างวันนี้
จ้าจ้า
อ่า
ก็จะมี Under the Mango Tree
ครับ
ครับ
คือตกกลางคืนผมก็จะทดลองอีกเอ้ยผมทำอะไรได้บ้าง
ลองดูลองดู
เอ๊ะทำไมต้องลองกลางคืนนะกลางวันคุณทำอะไรเนี่ยฮะ
แล้วก็ ก็
คนเยอะขนาดนี้จะมาลองตอนไหนล่ะปะโถดูลูกค้าก่อน
เออ เออ
อยากดื่มอะไรบอกน้องเลยอยากดื่มอะไร
ดีดี แหลมจัดอะไรให้พี่ก็ได้ไอ้สองตัวนั้นก็ได้
อ่า
สตรอเบอรี่สวิง
ผมขอบคุณมากครับ
เลย พี่เจี๊ยบ
ครับ
ขอโทษน้องๆที่มารอก่อนสิเขาต้องมารอคิวพวกเราเนี่ย
ฮะ อ๋อน้องๆรอกันนานกว่าเราใช่ไหมฮะ
ต้องบอกน้องหน่อย
ต้องพูดเลยสักคำหนึ่ง
พูดหน่อย
สมน้ำหน้าครับ
ว้าย
<laughs> น้องๆสั่งอะไรกันครับติดใจอะไรรสชาติอะไรกันฮะ
อ่าลอง สัมภาษณ์หน่อย
สตรอเบอรี่ใช่ไหมไอ้ที่ที่พี่แหลมบอกเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ อันนี้เรามาที่นี่บ่อยไหมฮะ
มา
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเหมือนกัน
อ่า
ต้องบอกว่า
แล้วใครจะร้องเพลงแทนผมเนี่ย
อยู่เนาะประมาณนั้นนะครับผมกำลังจะบอกพวกพี่มาแซว
ครับ
I show you this
ต้องบอกนะครับคุณผู้ชมครับความแตกต่างจากร้านกาแฟทั่วไปเราก็จะได้เห็นงาน
My me เออ
งานศิลป์จากศิลปินที่เราชื่นชอบนะครับอย่างคุณแหลมนะฮะแน่นอนเขาจบทางด้านนี้มา
เออ
Are you
เขาก็จะดีฮะแต่งร้านในสไตล์ของเขาต้องบอกนะฮะคุณผู้ชมครับความแตกต่างจากร้านกาแฟทั่วไปเราก็จะได้เห็นงาน
เออ เออ
งานศิลป์จากศิลปินที่เราชื่นชอบนะฮะอย่างคุณแหลมนะฮะแน่นอนเขาจบทางด้านนี้มา
เออ เออ ผมอยากถามเขาจังเลยอ่ะ
เขาก็จะนี่ฮะแต่งร้านในสไตล์ของเขาเขาจะมีรูปวาดต่างๆรูปปั้นต่างๆที่มาจากพี่แหลมทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ มาแล้วมาแล
นะฮะ
้
Strawberry
ว
สตรอเบอรี่อุ้ย
sweet Strawberry sweet
Yes sir Yes
ไม่ใช่ รั่ว
อะไร
รั่ว
นี่คือศิลปินพี่ไม่เข้าใจไงวะพี่แหลมโอเคป่ะ นี่ไงพี่วัยรุ่นอย่างเรา รสชาติเป็นเยี่ยงไร
รสชาตินี่ก็คือกลมกล่อม
อ่าฮะ
นะฮะกลมกล่อมหอมไปด้วยสตรอเบอรี่
อ่าฮะ
นี่คุณใส่สตรอเบอรี่ด้วยนี่หว่า
ก็มันเป็นสตรอเบอรี่ไง
เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาได้มาจากพ่อก็คือตรงนี้แหละฮะพ่อก็ลวกคนเดียว
พี่ดู อ่า
ไม่เคยให้ใครลวกแทนเพราะว่ารสชาติ original รสชาติความอร่อยต้องมาจากมือเขาอย่างเดียว
ดูเขย่า
นี่เขาก็เหย่าคนเดียวนะ
เข้าไปดู
ไม่ใช่เนี่ยฮะ
นั่นนะ
เนี่ยฮะฝึกแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับเชื่อไหมครับอันเนี้ยมันจะอยู่ทางจิตละ
นี่ นี่นี่ นี่ อ่ะฮะ
นอนละเมอขึ้นมายังมือยังอยู่อย่างนี้เลย
โอ้คนเรามันรักในการผสมเครื่องดื่มไง โอ
พี่แหลม้ รู้สึกยังไงกับเราเปิดแล้วมันมีผลตอบรับดีขนาดนี้แตกต่างจากการเราเล่นดนตรีไหมความสุขมันคนละอย่างกันหรือยังไง
คือเอาจริงๆนะผมรู้สึกว่ามันเหมือนโชว์หนึ่งของผมแต่ว่ามันเต็มวันนะ
จ้ะ อืม
อืมนึกออกไหมฮะคือปกติผมเล่นดนตรีเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม อืม ใช่หนึ่งโชว์
ใช่
ใช่แต่อันนี้มันเหมือนหนึ่งโชว์ผมเนี่ยเริ่มแต่เก้าโมง
อืม หนึ่ง ยัน
ถึง
ถึงห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็น
ความรู้สึกของผมนี้ เวลาเล่นดนตรีเนี่ยจบโชว์เหนื่อย
อืม
มันเหมือนการวิ่งร้อยเมตรอะฮะ
ครับ
อืม
มันต้อง
อัดเลยตูมเก็บแรงมาทั้งวันเพื่อ
ใช้ใช้แรงตลอดเวลา
ตุ้มใส่เลยตุ้มทีเดียว
แต่อันนี้เหมือนวิ่งยาว
อ๋
จ็อก
ๆแล้ว
อ
ไปเรื่อยๆจ็อก
ก็เรื่อยๆไปเรื่อยท้ายจบห้าโมงก็
ครับผม
เหมือนจบหนึ่งโชว์อะ
ก็หลับเหมือนกัน แต่ช่วงระหว่างทำเนี่ยมันก็ไม่ได้เหนื่อยไม่ได้อะไรเรามีความสุขกับการทำถึงเหนื่อยแล้วก็มีมีการทำ
ถูกต้องครับผมรู้สึกว่าผมได้เดินทางแต่ผมอยู่ที่กับอยู่กับที่แต่
จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับ
ผมได้เดินทาง ผมตื่นขึ้นมาผมได้รู้สึกว่าวันนี้ผมไปเจอใครบ้าง
อื
ผมได้ใกล้ชิดแฟนเพลงแฟนเพลงมาหาผม
ม ครับผม
ครับ
ปกติผมเดินทางไปหาเขาทั่วประเทศ
ครับครับ
ใช่
เราได้พูดคุยว่าเขา
อืม
มาจากที่ไหน
ครับผมความสุขมันคนละอย่างกันแต่สุดท้าย
กลัวมากอ่ะ
ใช่ก็สุขอยู่ดี
ได้นี่ก็คือความสุขอีกอย่างหนึ่งของศิลปินอย่างพวกเรานะฮะนั่นก็คือให้ความสุขกับผู้คนผู้คนมาสนใจเราแฟนๆมาให้กำลังใจเราแบบนี้นี่ก็คือความสุขอีกอย่างหนึ่ง
มาแล้ว ครับ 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 ครับผม
อันนี้ฮะ
อันนี้คือ
อันนี้ชื่อว่า Under the Mango Tea ผมทำจากเสาวรสแล้วก็ mix กับ mango
อือฮึ
เข้าไปอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวผมเนี่ยอยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่
ถูกต้องร้านแกเออ
ที่ เกิดมากับผมเนี่ยอายุเท่าๆผมเลย คือผมใช้ชีวิตใต้ต้นมะม่วงเนี่ยเพลงหลายๆเพลงก็เกิดขึ้นที่นี่
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็ความรู้สึกชีวิตต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นใต้ต้นมะม่วง วันนี้ทุกคนเดินทางมาเดินทางมาอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่
ครับ จ้ะจ้ะ
เหมือนที่ผมเคยอยู่
เออ
อืม
มันเป็นการต้อนรับทุกคนด้วย Under the Mango
แก้วนี้นี่มันมีความหมายเก็บกลับบ้านยังไม่ต้องกินเชื่อผม
ครับผม
นี่เขาโชว์
เดี๋ยวก็ละลาย
มันมี story เว้ย
นี่ นี่นี่นี่
และอันเนี้ยแน่นอนเขาเกี่ยวแต่อันนี้คือคืออะไรรูปรูปเราออกแบบเอง้
เป็นโลโก
ใช่ครับ
เป็นโลโก้แบรนด์
ทุกแก้วก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นงานวาดของผมเป็นลายเส้นที่ผมเขียนไว้จริงๆผมเขียนรูปเนี่ย
อย่างนี้ อ่า
ตลอดผมผม
ครับ
อืม
เรียนจบจิตรกรรมที่ราชมงคลคลองหก
ครับ
ครับ
นะครับ เป็นฝ่ายอาร์ต
อืม อืม
แต่ว่าชีวิตไปเล่นดนตรี
อืม
ภาพคนเลยจำและรู้สึกว่าผมเป็น
อืม เป็นนักดนตรี
เป็นนักดนตรีเป็นนักร้อง
นักร้องนักดนตรีอะไรเงี้ย
อืม
แต่โดยพื้นการเรียนแล้วความสนใจและความรักผมสนใจเรื่องของศิลปะ
ก็ดูรูปภาพต่างๆที่
ใช่อันนี้คืองานผมทั้งหมดเลยครับ
เราได้
ตกแต่ง
ข้าง
โชว์งาน
ทั้งหมด
บนอีกสองสามร้อยรูป
ของเรา
เห็นไหมเห็นไหม
อื
เขียน
ม
เพราะฉะนั้น
แล้วอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมหยิบมา
ครับ
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นแฟนสามารถมาดื่มเสร็จปั๊บก็เก็บอันนี้เป็นคอลเลกชันเป็นของสะสมของคุณแหลมอีกแบบหนึ่งได้
ใช่ อย่างที่บอกว่าคนมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศิลปินเป็นเกี่ยวกับ
อ่า
art แล้วก็มีงานอดิเรกในการทำเครื่องดื่มมันถูกต้องแล้วครับที่ควรจะมีคนรักแล้วก็มารอแบบนี้ครับทุกคนครับ
อืม พี่ถามแทนแฟนๆเลยอะในฐานะพวกเราก็เป็นแฟนของคุณแหลมเหมือนกัน
อืม
ได้ครับพี่ครับ
ใช่
คุณแหลมครับ
ครับ
จะหยุดร้องเพลงเหรอ
เฮ้ย
เอ่อ
จะเลิกเหรอ
ไม่ไม่ครับไม่
ไม่
เออการร้องเพลงมัน
กลัวอย่าเลยอย่าให้เกิดตรงนั้นเออ
อืมเออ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 
ใช่มันมันคงไม่เกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าผมเดินทางมาในเรื่องของดนตรีก็
อ่า
พอสมควร
ครับ
อือฮึ
นะครับตั้งผมเข้าวงการตั้งแต่เด็กแล้วอายุสิบห้าสิบหกก็เข้าวงการแล้ว
ครับ อืม
จ้ะ
อืม
นะครับถือว่าโอกาสได้พักพักสักหน่อย
อ่า
เดินทางกับ งานศิลปะกับอาหาร
อุ่นใจ
อืม
แล้วก็กลับบ้านคือรังสิต
อบอุ่นอบ
ครับ
และที่นี่ก็คือบ้านผมได้ใช้เวลากับพ่อผมมากขึ้นแม่ผมมากขึ้นหลาน
ครับ ครับ
อืม
ญาติพี่น้อง
ได้อยู่กับครอบครัว
ใช่หกสิบเอ็ดทับเก้าสิบเก้าทำไมต้องเป็นชื่อนี้
อืม อืม
เป็นบ้านเลขที่เก่า
บ้านเลขที่เก่าที่นี่เหรอ
ใช่ ใช่
หลังนี้
หลังนี้
ตอนแรกมีหลังนู้นก่อน
หลังนู้นก่อนนั่นคือบ้านเกิดผม
อ๋
อ่าฮะครับผมฝั่งนู้น
บ้านที่ผมอยู่
อ
ครับผมอันนี้คือบ้านของคุณแหลมเลยตั้งแต่ไปขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
สมัยตั้งแต่พ่อผมขายก๋วยเตี๋ยว ใช่
อ่า
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยผมก็พอมีจะมีสตางค์กับการ
ครับ
เล่นดนตรี
ครับ
อืม
ผมก็ซื้อบ้านหลังนี้เพราะว่าเขาย้ายไป ผมก็เลยซื้อ
โดยบังเอิญ
ติดกันเลยมันติดกันเลย
เราไม่ได้เอาหม้อก๋วยเตี๋ยวไปเปิดลมเขาทุกวันให้เขาออกไปไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่
บ้าหรือไงปะโถ
เออ
แม่รู้ได้ไงเอาใช่
เฮ้ย
ใช่แล้วผมก็
โชคดีมาก
มันติดกันพอด
ผมก็ตั
ี
ถือว่าโชคดีมาก
ดสินใจว่าเอาเลยเพราะผมผมตั้งใจผมจะอยู่ที่นี่
ครับครับ
ครับ
ผมไปเล่นดนตรี ทั่วประเทศผมก็กลับมาที่นี่ทุกวัน
อ่าฮะอันนี้ก็คือเป็นร้านกาแฟเราด้วยแล้วก็เป็นที่พักเราด้วย
เป็นที่พัก
เป็นที่พักด้วย
พักที่
ด้วย
และตอนนี้ยังอยู่ที่นี่อยู่
นี่ด้วย
หกสิบเอ็ดทับเก้าสิบเก้า Mind and Matter Club
My and Matter Club ครับ
อ่าฮะ
ใช่
ผม
Mind นี่คือเรื่องของจิตใจ
ครับ
หัวใจจิตใจ
นะครับ เอ่อ Matter เนี่ยมันมันมันแปลได้หลายอย่าง มันเรื่องของวัตถุ
ครับ ครับ
เออ
สิ่งพิมพ์เอ่อหรือว่าสสารหรือว่า
ฮะ
เออ
เรียกมันว่ารูปธรรมมันคือเรื่องของกายและใจที่มันออกมา
อืมอืมอืม ครับผม
เป็นรูปธรรมสิ่งที่หัวใจแล้วออกเป็นรูปธรรมผ่านอะไรบ้าง
ส่งออกมาจากหัวใจของเรา ใช่
ไม่
ผ่านเพลงบ้าง
ครับ
ผ่านงานศิลปะบ้าง
อืม
อืม
ภาพเขียนบ้าง
อืม
ผ่านอาหารวันนี้ที่ผมว่า
ทุกอย่างที่เป็นตัวคุณ
yes I
ครับ
แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
think so
อ่าฮะ
หกสิบเอ็ดทับเก้าสิบเก้ามาที่เนี่ยไม่ได้เจอแค่พี่แหลม
ครับ
ครับ
เจอพ่อผมด้วย เจอแม่ผมด้วย
ครับ ครับ
อืม
อืมอืมมัน
เจองานศิลปะ เจอทุกอย่างที่ผม
ที่คุณรักมันอยู่ที่นี่ทั้งหมด
ผมลงไว้ที่นี่
มันเป็นอีกมุมหนึ่งนะซึ่งซึ่งซึ่งหลายๆคนยังไม่เคยสัมผัสกับคุณแหลมนะฮะตอนนี้คุณได้สัมผัสกับเขาตรงๆหกสิบเอ็ด
แค่นั้นเอง ครับผม ครับ ทับเก้าสิบเก้าครับพี่
ทับเก้าสิบเก้าฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะฮะสำหรับแฟนคุณแหลมนะฮะช่วงนี้ไม่ได้เจอตามคอนเสิร์ตอะไรก็แล้วแต่มาหาคุณแหลมที่นี่ฮะตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น
ครับ สุดท้าย นะฮะ อ่ะขอบคุณน้องแหลมครับวันนี้ฮะเดี๋ยวให้น้องๆได้ดื่มกันเนาะเราลบรบกวนเวลามามากพอแล้ว
ครับ
ยินดีครับยินดี
นะ
เนาะนะครับผม
ขอบคุณมากสำหรับรายการเล็กๆอย่างเรา
น้องแหลมขอบคุณ
โอ้ไม่เลยครับ
เส้นรังสิต
มากครับขอบคุณมาก
คร
โอ้
ครับปิด
ับขอบคุณมาก
ยครับ
รายการ
ครับ
ลิงรังสิตยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ครับผมมีไอ้โอ้โหประมาณนี้ครับปิดรายการเลยพี่เจี๊ยบครับเส้นรังสิตครับ
ครับครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ครับผม
อี พี นี้
ครับผมเอาไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกัน
มีมีความสุขอย่างแน่นอน
ครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ครับผมครั้งหน้าจะพาไปที่ไหนต้องรอติดตามแต่อยู่เส้นรังสิตอย่างแน่นอน
ครับ
วันนี้เราลาไปก่อนครับเส้นรังสิตไปแล้วจ้าสวัสดี
ครับขอบคุณน้องแหลมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เย้เย้
ครับ
I love you.
เย้
โอเคจับมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับ